มาพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวนำกัน เสียงก็บ่ค่อยมีพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ พี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวนำกัน
บุษดีไปไสแล้ว บุษดี
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนาะ
นี่ เฮ็ดอีกอะ งามแต่แน่นอน
มันมีอยู่บ่หยิบซื้อ ตอนที่อ่าน ฝนตกมันเฮือนมันไกลเนาะ มาเล่น
เจ้าไหนก็ไม่มีสักเจ้า
หาแต่ 93
ไม่ออกหรอก เชื่อผม ไม่มาสักตัวเลย
มาทุกคน
ไปแล้วครับ
<laughs>